ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ BaoMong ຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງมันสำปะหลังที่ฉีดด้วยน้ำหมักขี้หมูเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับโซนข้างนี้ BaoMong กะได้ฉีดไปแล้ว 10 รอบเนาะพี่น้อง กะมันสำปะหลังกะได้อายุ 7 เดือนกับ 10 วันเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 7 เดือน 7 เดือน 10 วันนี่แหละ กะ BaoMong สิมาขุดหัวให้เบิ่งว่าฉีดด้วยน้ำหมักขี้หมูนี่ หัวสิเป็นจั่งใด จะได้ผลดีบ่น้ำหมักขี้หมูนี่ แต่ว่าย้ำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับน้ำหมักขี้หมูนี่แม่นน้ำหมักขี้หมูสูตรของ BaoMong เองเด้อพี่น้องเด้อ BaoMong ได้มาเพิ่มปุ๋ยแล้วกะมาหมักเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ มาเพิ่มธาตุอาหารให้เขา แล้วมื้อนี้ BaoMong สิมาขวัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าอายุ 7 เดือนนี่ BaoMong ฉีด 10 รอบ หัวของเขาสิเป็นจั่งใด ขวัดต้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้นใกล้ๆเฮานี่ รับชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ BaoMong สิขวัดเหง้านี่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่หัวพี่น้อง ขวัดมาก็เห็นโลด มีหัวอยู่พี่น้องเอ้ย ฉีดน้ำหมักขี้หมู เดี๋ยว BaoMong ขอตัดภาพไปตอนขวัดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง BaoMong ก็ได้ขวัดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือหัวของเขาพี่น้องเอ้ย มันสำปะหลังที่ฉีดด้วยน้ำหมักขี้หมูก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ หัวก็ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว BaoMong สิถ่ายรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เป็นจั่งใดพี่น้อง ผ่านอยู่บ่ นี่หัวบักใหญ่บักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า BaoMong ใช้ต้นทุนบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ น้ำหมักขี้หมูกะได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแหละ BaoMong ว่า ก็ได้ 4-5 โลแหละเหง้านี่ ถือว่าใหญ่อยู่เด้พี่น้องเอ้ย นี่ 10 กว่าหัว บ่ดกแต่ได้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว BaoMong สิพาเบิ่งอีกเหง้าหนึ่งนะพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ก็ถือว่าสูสีกัน ถือว่าสม่ำเสมออยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เทียบใส่ขวดน้ำสติงเฮา ถือว่าใหญ่กว่าขวดน้ำสติงหลายเท่า นี่พี่น้อง ก็ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ได้ส่ำนี้สำหรับน้ำหมักขี้หมู เพราะว่าน้ำหมักขี้หมูนี่เป็นน้ำหมักที่ใช้ต้นทุนบ่หลาย เป็นน้ำหมักที่ประหยัดต้นทุน แล้วก็เป็นน้ำหมักอินทรีย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโอเคแหละ ได้ส่ำนี้ ถือว่า บ่ดกแต่ได้ใหญ่เนาะพี่น้อง เหง้านี่ ถือว่ามีความสม่ำเสมออยู่ สำหรับน้ำหมักเนาะ BaoMong สิขออธิบายหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นความคิดเห็นของ BaoMong เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับน้ำหมักนี่ BaoMong คิดว่าแต่ละคนหมักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็หมักเข้ม บางคนก็หมักบ่เข้ม บ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ละคน ถึงจะเป็นสูตรเดียวกันก็หมักบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็จะปริมาณบ่คือกัน ปริมาณของขี้หมู ปริมาณของน้ำ ปริมาณของ EM ปริมาณของกากน้ำตาล จะบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เป็นน้ำหมักตัวเดียวกันนะพี่น้องเอ้ย แต่ส่วนโต BaoMong หมักกะ BaoMong จะใส่เข้มข้นหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นความคิดเห็นของ BaoMong เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนโตของ BaoMong คิดว่าจั่งซั้น สิเป็นจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ BaoMong มาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ามันสำปะหลังที่ฉีดด้วยน้ำหมักขี้หมูจะมีหัวเป็นแบบใด จะได้ผลแท้บ่ นี่ก็เป็นหัวมันเนาะพี่น้องเนาะ ที่ BaoMong ได้ขวัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ BaoMong ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ BaoMong ก็ขอฝากช่องน้อยๆ ของ BaoMong แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ซอยกดติดตาม ซอยเป็นกำลังใจ BaoMong แหน่เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ